ครับ ก็สวาทแคทของโค้ชโจนะครับธีรศักดิ์โพอ้นเกมล่าสุด
ครับ
ต้องบอกเซอร์ไพรส์ได้ไหมโค้ชธงบุกไปเสมอ เอส ซี จี เมืองทองเร่งเร่งไม่ขึ้นมากกว่าเมืองทองเร่งไม่ขึ้นวันนั้นอะ
ก็ คือเมืองทองเนี่ย ต้องยอมรับว่า เขา ประสบความสำเร็จเก็บหกแต้มเต็มจากบอลลีกเนี่ย
ครับ
เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ รับแล้วโต้
อืม
อยู่ในสถานการณ์ที่มีพื้นที่แดนหลังของคู่ต่อสู้มาก
ครับ
จะสังเกตว่ากับเกมที่เจอกับเชียงรายเนี่ยเขาเป็นเกมบุก ขณะที่ปริมาณผู้เล่นตึงไว้แดนล่างเนี่ย
ครับ
บางครั้งเมืองทองก็ตื้อเหมือนกัน
อ่า
เกมที่เจอโคราชมันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละ
พอโคราชเขามาเนี่ยเขาชัดอยู่แล้วว่าว่ามาตั้งรับแน่นอน
ก็เลยตื้อ ใช่ ครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้แต้มไปนะสำหรับ
ครับ
ก็โคราชก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงแหละ ก็มีการดึงจังหวะนิดหน่อยประมาณแบบนี้อ่ะ
อ่า ใช่นะครับก็โคราชนะครับสภาพทีมก็ไม่ได้มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะครับสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์มามาดูออตตาราเดนิสมูเรโรเลโดอาซัมเซา
ครับ
สามประสานสามคนนี้คือ key man ของสวาทแคทนะครับซึ่งเกมนี้เล่นในบ้านแต่ว่าคู่แข่งของพวกเขามันไม่ธรรมดาสินะครับนั่นก็คือ
อืม อืม
บี จี ประทุมนั่นเองไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเราเรามาดูฟุตบอลของโค้ชโจก่อน
อืม ครับ
หลังๆเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะ จับจุดถูกแล้วโค้ชธง
จับจุดถูกยังไง
หลังสี่
หลังสี่แน่นอน
ไอตอนแรกๆเราจะมีหลังสามหลังสี่แล้วอ่าแต่หลังๆแกจับจุดถูกแล้วหลังสี่แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันสังเกตว่าโคราชอ่ะมักจะทำได้ดีกับทีมใหญ่เสมอเมืองทองเสมอแบงคอกแต่พอไปเจอทีมแบบใกล้ๆกันอย่างประจวบไปแพ้อะไรอย่างนั้นอ่ะมันมักจะเป็นอย่างเงี้ย
สามบ้างอะไรบ้างอ่าใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ เหมือน เหมือนกัน คือตอนนี้ฟุตบอลไทยเป็นแบบนี้
ครับ
มันกลายเป็น มันกลายเป็น
ตั้งรับแล้วชนะเหรอมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
รับแล้วโต้จะเล่นได้ง่ายเพราะว่าคือปัญหาของฟุตบอลไทยตอนนี้ต้องยอมรับว่า
อ่าอ่า
ถ้า เจอคู่ต่อสู้ที่มีการตึงปริมาณผู้เล่นในกรอบเขตโทษหรือเกมรับเนี่ย
ครับ
การที่จะเอาชนะแนวรับของคู่ต่อสู้เนี่ย มันยังไม่เพียงพอในเรื่องของ combination play ดีกว่า
อ่า
ยังไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ถ้ารับแล้วโต้เนี่ยมันมีโอกาสสูงเพราะว่า
ครับ มีพื้นที่
ก็แต่ละตัวแต่ละทีมก็เล่นกองหน้าต่างชาติอ่ะก็มี
ใช่
individual play ความสามารถเฉพาะตัวซึ่ง โคราชก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่
เจอทีมที่เหนือกว่าเขาก็จะ เอ่อมีพื้นที่รับแล้วโต้ได้
ใช่
เหมือนกันก็คงจะจับทางถูกแล้วก็คิดว่าโค้ชโจชั่วโมงนี้ต้องทำแบบนี้
คือเล่นกับ บี จี ไม่มีทางเลือกอื่นนะสำหรับโค้ชโจนะครับ
ต้องรับเลย
ต้องรับแล้วก็สวนให้แม่นอ่ะนี่เขาก็ไปชนะบุรีรัมย์ใช่ป่ะทีมใหญ่นี่โดนตบหมดเลยนะ
รับ รับแล้วสวน
ใช่
ใช่รับแล้วสวนนะครับรับแล้วสวนอืมต้องทำแบบนี้
นะครับ ก็ สวายแคทจะเจอกับกระต่ายแก้วแมวเจอกระต่ายคู่นี้นะครับ
ครับ โอ้โห
ก็ บี จี ประทุมเกมล่าสุดก็ ชนะ
นี่บ้านโคราชใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่บ้านโคราชนะครับ
อืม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 
อ่านัดที่แล้วสุรชาติสารีพิมพ์ลงหนึ่งร้อยสิบสี่นัดให้ บี จีนะครับ
อืมอืมอืมเอานัดหน้าก็ต้องเพิ่มป้ายสิ
ร้อยสิบห้าแล้วเหรอ
ต้องแจกทุกกรอบเลยเหรอ
เออเออ
แปลว่าเลขหนึ่งหนึ่งสี่ต้องมีความหมายสิ
อาจจะเป็น อาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่าง
ใช่ต้องมีหนึ่งหนึ่งสี่มีความหมายเพราะว่า มันไม่ใช่เลขร้อยอ่ะ
เออไม่ใช่เลขร้อยใช่ไหม
เออหนึ่งหนึ่งสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลมาเรื่องนี้
ต้องแจกทุกนัดไหม หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกอะไรอย่างนั้นมันจะเปลืองไหม
คงต้องมีความหมายลองไปหามา
ลองไปหามาดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเค ครับ
บี จี นะครับเกมนี้นะครับดานิเอลกาเซียโตติยังมีอยู่นะ
ครับ
ไม่ว่าจะร้องห่มร้องไห้หลั่งน้ำตาที่จะต้องอำลาทีมที่รับใช้มาห้าปีแต่ว่าสัญญาของโตติจะหมดสิ้นเดือนนี้เท่ากับว่าเกมนี้เขายังลงได้ขึ้นอยู่กับโค้ชโอ่งแล้วแหละว่าจะส่งลงสนามหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
สั่งลาหรือเปล่าแต่นัดที่แล้วเหมือนลาในบ้านไปแล้ว
อืมเหมือนลาในบ้านไปแล้วเหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่านั่นคือเกมสุดท้ายในบ้าน
นะครับ ใช่ สุดท้าย ใช่เขาร้องไห้
ในสิ่งที่เขาอยู่มาหลายปีอืมครับ
ใช่นะครับแต่เกมนี้ ลึกๆแล้วก็ยังมีโอกาสได้ลงสนามอยู่นะครับสำหรับดานิเอลกาเซียโตติอย่างไรก็ตามตัวผู้เล่นหลักๆของ บี จี เนี่ยตอนนี้มันเดาง่ายแล้วแหละตอนแรกอาจจะเดายากนะครับตอนนี้บีจีใช่ตอนนี้ไม่ยากเลยกองหน้าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสของเจนรบแล้วแหละ
อืม ไม่ยากแล้ว เจลบเอาสิบเอ็ดตัวแรกตัวเดิม
ก็ใช่ชัดชัยบุตรพรหมอันเดรสตุนเยสวิกเตอร์คาโดโซนะครับอิรฟานฟันดี้
ๆเอฟานฟาดี้ยังไม่หายนี่
แต่ยังไม่หายใช่ก็ใช้
อืม
ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ ติดไว้ก่อน
จะกี้ที่กองหน้าเขาอะ
เออชาตรีฉิมทะเลใช่ใช่
ชาติทะเลเออเออ
มายืนมายืนเป็นแบ็คได้หรือก็จะมีปิยะชนกดาริสแล้วแต่โค้ชโอ่งแล้วกันนะครับตรงกลางก็จะมีสารัตทิติพันธ์สุมัญญาสามคนนี้กลมกล่อม
อืม
smooth มาก
อืม ไม่สามหรอกสี่
มา สี่
ไม่ใส่โตติก็ใส่เอ่อมารุกะ
มาลูกอะ ใช่นะครับ
อืมมารุกะนะถ้ามารุกะสมบูรณ์ก็เป็นมารุกะแต่จริงๆแล้วบอกเลยนะ
อ่า
บอกได้เลยว่าโตติเนี่ยเป็นนักเตะที่ ลงตัวกับระบบของ บี จี มาก
ครับ
ลงตัว คือไม่รู้จะพูดคำว่าลงตัวได้ขนาดไหนอะคือ
เขาฉีกมาเล่นด้านข้างได้ด้วยนะ
ลงตัวได้สุดๆแล้วโตติเก่งมากคือ คือโตติไม่น่าอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาถูกออกอะ
เออ
แต่มัน
แต่คนที่เข้ามามันก็ใช่ป่ะ
ตามล็อกสเปคมันเป็นแบบนั้นจริงๆมีมารุโอกะแล้วอะไรแล้วนะก็ก็ตามนั้นก็ถือว่าโตติดี
ใช่
ดังนั้น กับการที่ขาดโตติไปได้มารุโอกะมาเนี่ยก็สี่คนก็ลงตัวแต่ถ้าสี่คนนี้คนใดคนหนึ่ง
ครับ
ไม่ไม่ลงตัวเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะเป็นธีรศิลป์กับ เดโก้
อันนี้ในกรณีที่เลขสองแล้วนะ
แน่นอนก็กลางก็สามตัวคนไทยนี่แหละก็สลับมารุโอกะอ่ะสรุปว่าก็คือโตติออกไปไม่มีผล
อ่า อ่า
ไม่มีผลไม่ผลไม่มีผลที่จะในทางลบของ บี จีอืมครับ
ครับ ก็อาจจะเพิ่มมิติในแง่อื่นสำหรับ
ครับ
บี จี นะครับเอาละเกมคู่นี้โค้ชโจเจอโค้ชโอง
ครับ อืม
นะครับรูปเกมที่โค้ชธงคาดว่าจะออกมาในเกมวันศุกร์นี้ครับ
รูปเกมรับลอโต้โคราชรับเขาบอกเขาเขาเขาจับทางออกแล้ว
ของ อ่า
แต่ว่า คือบอกตรงๆว่ารับลอโต้กับทีมอื่นนะมันก็พอได้นะ
อ่า
แต่ถ้ารับลอโต้กับทีม บี จี ก็เหนื่อย
ใช่
เพราะว่า บี จี เนี่ยคือเขาไม่ได้มีแค่ จังหวะการก็ทำ open play อ่ะเขามีลูกนิ่ง
อ่า เขามีลูกนิ่งด้วย
คือถ้าคุณเผลอเอ่อ ผืนปล่อยให้ ที บี จี ไปเล่นอยู่ในแดนของตัวคุณเองแล้ว บี จี เลือกที่จะหาสถานการณ์เป็นจุดโทษบ่อยๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่างานเข้านะ
ใช่
เพราะว่าหลังของ หลังของโคราช
โคราชไทยล้วน
ไทยล้วน
<laughs> ใช่
จริงๆถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่สถานการณ์ที่จะต้องเกมรับแล้วก็ โดนบทบี้บ่อยๆโดนบอมบ่อยๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
น่าสนใจมาก
ใช่มันมันมีคำถามผุดขึ้นในหัวต้นแล้วโค้ชธงว่าในฐานะที่โค้ชธงเคยเป็นโกมาก่อน
ครับ
เป็นไปได้ไหมที่โคราชจะเอาแซมมวลกลับมายืนเกมนี้เพราะว่าธนชัยหนูราชเจ้าเบียร์ตัวเล็กออกการ
ไม่เล็กไม่เล็กไม่ไม่มีทาง
การออกมาตัด
ไม่ไม่มีทางไม่มีทาง
แต่อาจจะดูบางใช่ไหม
ตัวเดิมธนชัยหนูราช
ยังยังคงเชื่อมั่นธนชัยหนูราชนะครับการออกมาตัด
ฟอร์มแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับ
ต้องต้องงานหนักกว่าเดิมอะเกมนี้ใช่ไหม
งานงานหนักกว่าเดิมคือโดนลูกนิ่งด้วยลูกฟรีคิกลูกเตะมุมเนี่ย
ครับ
หลังคนไทยล้วนๆไม่สูงเท่าไหร่
อืม ใช่
อันนี้น่าเป็นห่วงแต่มันไม่มีทางเลือกอื่นนะไม่มีทางเลือกอื่นครับโคราชคงต้องเล่นรับโลโต้เพราะว่าถ้าเล่นรับโลโต้แล้วเนี่ยทำให้แดนหน้าต่างชาติเขามีประสิทธิภาพ
ใช่
ถ้าเล่น open play บุกเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่า combine play หรือว่าการร่วมเล่นกันใน option ต่างๆในพื้นที่เดียวท้าย ยังบิ้วไปไม่ดี
อ่ะ
รับโลโต้ดีที่สุด
ครับ
ผลเนี่ย คือมันจะมันจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะมันก็ต้องวิเคราะห์ บี จี อยู่แล้วแต่
ใช่ไหม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทีมโคราชครั้งนี้แล้วโค้ชธงวิเคราะห์ว่าเสร็จบุรีรัมย์แน่นอนในบ้านบุรีรัมย
กด์บุรีรัมย์ซะใช่
ยังมาชนะเลย ฉะนั้น โคราชเขามีครบอ่ะ
เนาะ
คือโคราชเขามีครบอย่างเช่นประมาณว่าบอลนำแล้วกูก็จะดึงทุกจังหวะให้ได้
มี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 หลายหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบ
หลายแขนง
หลายรูปแบบ
ใช่คือถ้า
อย่าให้นำอย่าให้โคราชนำ
ผมกำลังจะบอกนี่แหละว่าอยากให้โคราชนำก่อนอยากให้ต้องการให้โคราชนำ
ว่า อยากหรืออยาก
อยากวอนวอน
ทำไมถึงอยากทำไมถึงอยาก
บอลจะได้มัน
ไม่มันนะดิบางทีโคราชนำบางทีก็ไม่มันบางช่วงเวลาก็มีการหยุดเกมบ่อยเหมือนกัน
ใช่ปะไม่แต่ถ้าบีจีนำเร็วอ่ะมันจบเลยไงโค้ชธงมันแทบจบอ่ะแต่ถ้าโคราชนำมันจะแบบเกมมันน่าจะสนุกขึ้นอะไรอย่างงี้นะในมุมผมนะนะครับ
อ๋อโอ้ใช่ อืม อืม อ่ะเกมนี้เชียร์โคราชสักเกมแล้วกัน
เอาถ้างั้นเลี้ยว
ไม่ใช่เชียร์
อ๋อเชียร์ใช่ไหม
เชียร์แต่ว่าผลน่ะมัน มัน มัน <laughs> โอ้ผมจะพูดยังไง
มันเดาลำบากเออมันไม่เดาไม่ลำบากหรอก
มันมันเดาไม่ลำบาก
โอกาสที่บีจีชนะมีมากกว่า
แต่มีโอกาสพลิกไหมมีใครบอกว่าไม่มีเพราะว่าขนาดบุรีรัมย์ยังพลิกมาแล้ว
มีโอกาสพลิก ใช่
ในบ้านของโคราชอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ นะครับ
ถ้า บี จี ประมาทแล้วก็ บี จี อาจจะผ่อนแรงก็ได้
อ่า
เพราะได้ตามเป้าไปแล้ว
ใช่นะครับ
ได้ตามเป้าเป็นทีมแรกที่เข้าสู่ เอ ซี แอล ไปแล้ว
ก็อะ
อาจจะมี rotation บ้าง
rotation เล็กๆอะไรอย่างนั้น
อ่ะดังนั้นก็อ่ะ มีลุ้นแล้วกันโคราชมีลุ้นโคราชมีลุ้นอืม
ก็โคราชมีลุ้นอย่างน้อยแบ่งแต้มมา
อืม คือแบ่งแต้มได้ก็เก่งแล้วอุดยับเลยไปดูอุดยับเลยนะครับอืม
อ่ะนะครับ ผ่านพ้นไปนะครับสวาทแคทกับเดอะแรบบิทนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่วันศุกร์นะ
อืม อืม
นะครับก็อย่าลืมติดตามกันวันศุกร์นี้นะครับ
ครับ
เอ็น บี ที ทู เอช ดี